มีห้าลูกห้าลูกสามคน ต้องพลาดพลาดได้แค่สองครั้งอ่ะเดี๋ยวดู
เลยค่ะเดี๋ยวไปดูน้องเต้ไปทางมาใส่ลูกเลย ดูน้องเต้ไปทาง
สวัสดีครับผมแทชชูฟาร์มจระเข้สมุทรปราการนะงานเจดีนะงานประจำปีนะหนึ่งปีมีครั้งเดียวตลาดปากน้ำสมุทรปราการครับ วันนี้ใส่เสื้อแทชชูฟาร์มจระเข้สมุทรปราการมานะครับผม ฝั่งนู้นคือฝั่งสมุทรพระสมุทรเจดีย์นะครับหรือว่าฝั่งพระประแดงนะครับ ฝั่งนี้คือฝั่งปากน้ำเดี๋ยวจะพาข้ามไปฝั่งพระประแดงด้วยซื้อตั๋วลงเรือก่อน ผมไม่ได้ขึ้นเรือข้ามฟากมาประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วเคยขึ้นตอนสมัยตอนเป็นวัยรุ่นตอนนี้ขึ้นตั้งแต่ตอนสามบาทนะคนละสามบาทตอนนี้แปดบาทแล้วยี่สิบปีขึ้นมาประมาณห้าบาทไปดูบรรยากาศ บรรยากาศนั่งเรือครับ นี่องค์พระสมุทรเจดีย์นะครับใกล้ๆ เมื่อกี้จะเข้าไปไหว้พระนะคนแน่นเข้าไม่ได้เดี๋ยวพาไปดูของดีอีกอย่างหนึ่งงานเจดีย์มีทุกปีเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูว่าคืออะไร
เต้เต้ไปเก็บรถก็เดียว
นี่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 เลยนี่เลยสาวน้อยตกน้ำสาวน้อยตกน้ำ
เรียกพี่เต้พี่เต้
เท่าไหร่ครับ
หนูหนูพี่เต้อยู่ตรงนู้นไงลูก
เท่าไหร่พี่ตะกร้าอะไร
ตะกร้าหกสิบบาทสามตะกร้าร้อยเดียวคุณพี่
ผมไม่ได้ปลาสาวน้อยตกน้ำมาประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วเดี๋ยววันนี้เป็นไฟแรกเลยที่ผมปลาสาวน้อยตกน้ำ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าสาวน้อยตกน้ำผมจะปลาโดนไหมเดี๋ยวมาดู เอาเอาคนไหนคนไหนเอาคนไหนคนไหนเอาคนแรกก่อนคนแรกคนแรกก่อนคนแรกคนแรก สองสี่มีห้าลูกห้าลูกสามคน ต้องพลาดพลาดได้แค่สองครั้งอ่ะเดี๋ยวดู
เลยค่ะเดี๋ยวไปดูน้องเต้ไปทางมาใส่ลูกเลย ดูน้องเต้ไปทาง
เรียบร้อยไปหนึ่งเรียบร้อยไปหนึ่ง
หนูอยู่ที่เดินไปลูก
พระอาทิตย์
เอาคนที่สอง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 นะคนที่สอง
อยู่ตรงนี้เลย
ภาคกลางวันผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อย
โอ้ยแข่งโป๊กเลยนี่แข่งโป๊กเลย
นี่ก็เรียกว่าเข้าสู่
เอาแล้ว
รถยนต์ด้วยมอเตอร์ไซค์ด้วย
โอ้ยไม่โดน
เต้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 มาหยุดรถหน่อยเต้เต้
เอาอีกลูกหนึ่ง
เราก็ยังมีเวลากันอีกหนึ่ง
เรียบร้อย
เพราะฉะนั้น
ไปละกันละกัน
อยากประกาศ
ลูกท้ายลูกท้ายลูกท้ายแล้ว
ประสงค์จะทำการ
โทษนะครับ
พี่น้องรีบเดิน
เรียบร้อย แฮตทริกแฮตทริก
แล้วก็ตอน
ยี่สิบกว่าปีไม่เคยปาเลยแต่รอบนี้ไม่พลาด ไปเดี๋ยวไปดูอื่นกัน ก็แล้วออกแล้วแล้ว ได้ได้ได้
เปลี่ยนเท่าไหร่ใส่สู้กันไป
ครับมาครับ